เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้ หลวงพ่อพระอาจารย์ สิงห์วิสุทโธ แห่งวัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน จะได้มาอ่าน หนังสือเรื่องพญามิลินท์กับพระนาคเสนต่อ คราวที่แล้วมาถึง พญามิลินท์ตอบ บรรยายถึงคุณของ อุบาสกอุบาสิกาว่ามีอยู่10 ประการ ข้อที่1เป็นผู้ร่วมสุขร่วมทุกข์กับพระภิกษุสงฆ์2รักษากายวาจาใจดี3ถือธรรมะเป็นใหญ่4ยินดีในการจำแนกแจกทาน5พยายามเพื่อให้รู้คำสอนขององค์พระพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป6เป็นผู้มีความเห็นถูก7เป็นคนเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม 8ไม่ถือผู้อื่นว่าดีกว่าองค์พระพุทธเจ้า ได้อธิบายมาถึง ตอนนี้ต่อไปนี้ก็ ข้อที่9ยินดีในความพร้อมเพรียง ญาติโยมสาธุชน ที่รักทั้งหลาย ลูกหลานที่รักทุกทั่วหน้า ความพร้อมเพรียง เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ของชาติไทยเรา ครั้งใดถ้าหากว่า ชุมชนชาวไทยเราแตกความสามัคคี ไม่มีความพร้อมเพรียงกันแล้ว บ้านเมืองก็ระส่ำระสาย กรุงศรีอยุธยาก็แตกย่อยยับ ถูกข้าศึกพม่า มาเผาบ้านเผาเมือง จนไม่มีอะไรจะเหลือวัดวาศาสนา ตกอยู่ในทะเลเพลิง บัดนี้ สังคมของเราต้องการความพร้อมเพรียงที่สุด เพราะ ความสุขความสดชื่นความสมหวัง ตั้งอยู่ใต้รากฐานของความพร้อมเพรียงนี้ ถ้าว่าวัดก็ดีบ้านก็ดีญาติโยมทั้งหลายก็ดีเนี่ย ไม่มีความพร้อมเพรียงกัน แตกสามัคคีกัน ญาติกันก็ไม่นับถือกัน ไม่มีความสัตย์ซื่อต่อกันยืมเงินแล้วก็ไม่ใช้คืน พูดอะไรก็หลุดหลุดไหลไหลมีแต่การเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันไว้วางใจกันไม่ได้ คนในครอบครัวเดียวกันก็ไม่พร้อมเพรียงกัน ไม่สามัคคีกันมีความเห็นแตกแยก คนนั้นว่าสีดำคนนั้นว่าสีขาวคนนั้นว่าแดงคนนั้นว่ามน มันจะเป็นไป เพื่อความสุขความเจริญได้ยังไง ญาติโยมทั้งหลาย มองเข้าไปในวัดก็ไม่ชอบใจ พระองค์นั้นก็ไม่ถูกชะตาองค์นี้ก็ไม่ถูกชะตา องค์นั้นก็ไม่ใช่ญาติของข้า อันนั้นก็ไม่ใช่คนบ้านข้าก็ไม่ให้มันแดกหรอกนะ ไปเห็นพระองค์นั้นไปเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่พระกูว่ะ มีพระกูพระมึงอย่างนี้แหละ ความเจริญมันจะมีที่ไหน ความสุขสดชื่นมันจะมีจากที่ไหน เอาพิจารณาดูที่ท่านที่รักทั้งหลาย ความสามัคคีความเจริญรุ่งเรือง องค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่าอย่างไร ทำไมไม่เอามาใส่จิตใส่ใจ ทำบุญทำทานเข้าไปในวัดจะไปคิดว่าเป็นวัดของเรา เป็นวัดขององค์พระพุทธเจ้า ครูบาเจ้าวงศาท่านก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าถ้าเราเข้าไปในวัดคิดว่าพระกูนะญาติกูนะบุญมันลดไป เหลือนิดเดียวอ่ะ ถ้าเราคิดว่าเราเข้าไปวัดเนี่ยเพื่อพระรัตนตรัยเพื่อองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อความเจริญบถาวรของพระพุทธศาสนาอันนี้อยู่บุญมหาศาลนะโยมนะ ไปศึกษาดูคำสอนขององค์หลวงปู่วงเราสิ ท่านเขียนเป็นตำราไว้ก็มี พูดเป็นเสียงไว้ก็มีนะ แล้วทำไมพวกเราถึงเดินสวนทางแห่งคุณงามความดี มีแบ่งก๊กแบ่งเหล่า กูว่าให้มึงมึงว่าให้กู วัดกูดีวัดมึงดีวัดกูวัดมึงไม่ดี วัดมึงดีวัดกูไม่ดี ทำไปเพื่ออะไร พูดไปเพื่ออะไรคิดไปเพื่ออะไร วัดขององค์พระพุทธเจ้าเป็นของชาวพุทธทั่วทั้งโลกนี้นะ เป็นของทั้งเทวบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมด้วยไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะ องค์พระพุทธเจ้าเมื่อจะล่วงลับดับขันธ์ ได้ฝากฝังพระพุทธศาสนาไว้กับ ท่านปู่พระยาอินทร์นะ ท่านปู่มหาราชทั้งสี่นะ ฝากพระศาสนาไว้กับพวกยักษ์ทั้งหลายนะ ขอดูแลนะให้มันถึง 5,000 ปีนะพวกเราเป็นชาวพุทธยังไง ทำไมไม่สำเนียก ทำไมไม่คิดไม่นึก เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ทำไมมืดมนอนธการ เอาความเห็นของหมู่คณะ มาเป็นบรรทัดฐานผิดถูกช่างมันอันนี้คือวัดกูนะ ผิดถูกช่างมันอันนี้คือหลานกูลูกกูเนี่ย ไม่มีความสามัคคีกัน แล้วความสุขความเจริญมันจะมาได้ยังไง บ้านเรือนเราจะเจริญรุ่งเรืองได้ยังไง ศีลธรรมกรรมฐานองค์พระพุทธเจ้าไปวางที่ไหน ท่านถือพระพุทธศาสนาถือแบบไหนถือเอาอะไรมาเป็น แนวทางประพฤติปฏิบัติ ถือแต่ปากใจไม่ถืออย่างนั้นเลย รับศีลแล้วพอขยับตัวศีลหลุดหมดอย่างนั้นเลย ความเชื่อของท่านเป็นความเชื่อแบบไหน เป็นความเชื่อมิจฉาทิฏฐิหรือว่าสัมมาทิฏฐิ ท่านใช้โยนิโสมนสิการบ้างหรือเปล่า เท่าพ่อในแม่ที่รักทั้งหลาย ได้ฟังเสียงนี้แล้วนะ ขอให้เรามาตรวจเช็คดูทั้งพระผู้พูดและญาติโยมผู้ฟังได้รับทั้งหลายเราจะทำยังไงให้สามัคคีมันเกิดขึ้น ในประเทศไทยของเรา ในหมู่บ้านของเราในอำเภอของเรานะ เราหันหน้าเข้าหากันดีไหม เรารักกันดีไหม เราฆ่ากันไม่ตายขายกันไม่ขาดนะจะฆ่าก็กลัวติดคุกนะ จะขายกันก็ ไม่รู้จะไปขายให้ใครนะเท่าๆแก่ๆทั้งนั้นนะ ขายไม่ซื้อหรอกนะความหล่อก็ไม่มี ความสามารถก็ไม่มีเขาปลดเกษียณก็หมดแล้ว หาหน้าเข้าหากันจริงยะเนาะ มารักมาสามัคคีกันดีกว่ามั้งนะ มาช่วยกัน ทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะสิ่งไหนที่มันผิดเราก็ช่วยกัน เลิกละปล่อยวางออกไปนะเราเดินไปตามทางขององค์พระพุทธเจ้านะ ทางสัมมาทิฏฐิ องค์หลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิชัยสอนยังไงองค์หลวงปู่ขาวปีสอนยังไงองค์หลวงปู่วงสอนอย่างไร สอนไว้ว่ายังไงนะความสอนของท่านยังครบถ้วนพวกเราทั้งหลายพร้อมกันไหมพร้อมกันเดินมาทางนี้ดีกว่าบ้างเนาะ เราจะคบกัน ด้วยความชื่นบานหวานใจนะไม่ใช่หน้าบุดหน้างอ เห็นหน้าก็เลยดำขมึม โอ้โห อยากจะฆ่าจากความลูกเดียวนะ ทิ้งไปเถอะอารมณ์ชั่วๆแบบนั้นนะ อย่าเอามาเลยอย่ามาเลี้ยงมาเลยนะตายแล้วลงอบายนะ องค์พุทธเจ้าสอนว่า จิตเตสังกิริเถจิตที่สมองตายแล้วไปอบายภูมิทั้งสี่ จิตเตอสังกริเถจิตที่ไม่สมองตายแล้วไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานเด้อสิทธิ์ ไม่เป็นคนหลอกลวงโลก มีแต่นับถือพระรัตนตรัยอย่างจริงใจ คนลวงโลกเป็นยังไงคอร์รัปชันนี่เงินผีเงินบ้านเงินผู้แทนโกงเอาหมด พอจะมาเลือกตั้งมาเขาให้เป็นหัวคะแนนนะบอกให้เอาชาวบ้าน500ให้200นะกูเอา300เว้ย อะไรนะอ๋อ โกงคืนกินทั้งหินทั้งทรายทั้งถนนหนทาง นะลวงโลก ไม่ซื่อไม่สัตย์ไม่สุจริต เอาเปรียบอาณาประชาราษฎรทั้งหลาย ท่านที่รักทั้งหลาย นับถือองค์พระพุทธเจ้าทำไมทำอย่างนี้ มีพระไตรรัตน์เป็นที่พึ่งทำไมทำอย่างนี้ ไม่กระดากอายกันบ้างหรือ ไม่สลดสังเวชกันบ้างหรือเนาะ อันนี้คนดีก็ <laughs> จะไปไม่อกบงใจแล้วหลวงพ่อพูดไปพูดไปบอกมันเผลอพูด นี่มาเนาะถ้าเราไม่จริงกันแล้ว มันก็จะ อึมครึมมาตลอดเลยเนาะคนลวงโลกก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ อย่างหลวงพ่อพูดไปนี่นะพูดไปตามคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า คนแก่เลิกไม่ได้คนหนุ่มอาจจะได้คิดนะ เด็กๆที่กำลังเป็นนักเรียนนักศึกษาได้ฟังได้ยินเสียงนี้แล้ว หลวงพ่อพูดถูกนะเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาพูดโดยไม่เกรงอกเกรงใจอย่างนี้นะ เราน่าจะทำตาม เหมือนที่หลวงพ่อเล่านะว่าเด็กคนหนึ่ง เข้าสมาธิไปเที่ยว นรกโลก ไปเห็นคน ถูกกรอกด้วยน้ำทองแดงคนกินเหล้านะ ถึงคอคอพังถึงท้องท้องพังถึงปากปากพัง มีความทุกข์ความทรมานหาที่สุดไม่ได้ พ่อเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน เขาก็ไปเตือนพ่อพ่อพ่อ ลูกขอพ่อนับถือ ขอ คุณพ่อเลิกดื่มสุราเถอะนะพ่อขอถามทำไมล่ะลูกทำไมมาห้ามพ่อโอ้โหลูกไปเที่ยวนรกมานะ มันทุกข์มันทรมานสาหัสสกันจริงๆคุณพ่อเอ้ยพ่อรักลูกพ่อมาเตือนลูกนะ ลูกอย่าดื่มสุราต่อไปนะพ่อมันโยกมาเองเฮ้ยมึงอย่ามาเสือกเรื่องของกู <laughs> อะไรนะเด็กก็ไปเห็นมาเตือนยังไม่ฟังเลยอ่ะเขาก็วิ่งเตือนมาหลวงพ่อนะหลวงพ่อ ผมสงสารพ่อผมจังเลยอ่ะขอหลวงพ่อช่วยแนะนำสั่งสอนพ่อผมอย่าให้ดื่มสุราเลยผมกลัวเขาไปตกนรกแบบนั้นนะ หลวงพ่อก็เลยบอกว่า คนโตเนี่ยนะ เขามีมานะทิฏฐิมาก เราไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอภิญญาเหมือนองค์หลวงปู่ครูบาศรีวิชัยสอนยากนะหลวงพ่อบ่นมา หลายปีแล้วสอนให้ใคร เลิก ไม่ดื่มสุราไม่ฆ่าสัตว์ในเวลามีงานบุญแค่วันเดียวนะเขายังทำตามไม่ได้เลยไม่ว่างานผีงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงาน มันก็เล่นกันอย่างนั้นแหละ สุราเอ่ยร้องเพลงเอ่ยฆ่าสัตว์เอ่ยนะหลวงพ่อห้ามไม่ได้ แต่ว่าจะพยายามห้ามให้นะ ถ้าห้ามไม่ได้ก็ขอให้พวกเธอที่เป็นเด็กๆเนี่ยปฏิบัติตามก็แล้วกันนะถ้ากลัวตกนรกขอรักษาศีลห้าให้ดีก็แล้วกันนะ 20 กว่าปีมาแล้วไม่ได้ไปเจอเด็กพวกนี้อีกนะ ตอนนี้คงเป็นหนุ่มป้อหล่อเปรี้ยวหมดแล้ว ที่กลัวนรกหายหมดแล้วก็ไม่รู้นะ คิดถึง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 แล้วก็ไม่รู้เนาะ เนี่ย พวกเราจะหลักทั้งหลายข้อที่ 10นะ ไม่เป็นคนลวงโลกมีพระไตรรัตน์เป็นที่พึ่งโดยตรงนะ ถ้าญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ถือได้ปฏิบัติได้ พระเณรทุกองค์ไม่ควรเป็นคนลวงโลกนะ ถือได้ปฏิบัติได้โลกเราจะสงบสันติสุขเพียงไหนท่านลองพิจารณาดูสิ โอ้ทุกวันนี้ เรามันอะไรกันเนาะเนี่ยนะ จะพูดไปมากก็กลัวไม่สบายใจเนาะ อย่างพระเณรนี่นะ องค์พุทธเจ้าบอกว่า ผู้ใดไม่ละกามเป็นคนลวงโลก มุนีท่านใดไม่ละกามไม่ตั้งใจละกามเป็นคนลวงโลกกามคืออะไร คือเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไปหมกมุ่นมัวเมาใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะมีความโลภมีความหลงความโกรธเต็ม 100% เนี่ยเป็นคนลวงโลก อยู่ในวัดไม่พยายามจะไหว้พระนกกรรมไม่ภาวนาเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนลวงโลกจะเป็นอะไร ญาติโยมทั้งหลายก็เหมือนกันนะ อย่าเป็นคนลวงโลกนะ อย่าเอารัดเอาเปรียบ ผู้น้อยนะ มีพระไตรรัตน์เป็นที่พึ่งจิตใจชุ่มชื่นไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ แล้วพวกเราทั้งหลายจะมีแต่ความ สุขความ สงบ ความ ชุ่มชื่นเนาะ เมื่อพระยามิลินท์ ถวายมาทั้ง10 ข้อแล้ว พระนาคเสนก็ตอบว่าขอถวายพระพร คุณของอุบาสกทั้ง10 ประการเนี่ย มีอยู่ในมหาบพิตรครบถ้วนแล้วนะตอนนี้นะ การที่มหาบพิตรได้เห็นความเสื่อมเสียแห่งพระพุทธศาสนา มุ่งแต่อุดหนุนให้เกิดความเจริญนั้น เป็นความสมควรแท้สาธุขออนุโมทนา ลำดับนั้น พระยามิลินจึงทรงดำริ ว่าพระนาคเสนให้โอกาสแก่เราแล้ว ท่านทรงดำริดังนี้แล้วจึงทรงหมอบลงในที่ใกล้เท้า ของพระนาคเสนเถระเจ้า และทรงประนมอัญชลีขึ้นที่พระเศียรและตรัสว่า ข้าแด่พระนาคเสน พวกเดียรถีกล่าวว่า ถ้า พระพุทธเจ้า ยังทรงยินดีต่อการบูชาอยู่ ก็ยังไม่ชื่อว่าถึงปรินิพพาน ยังเกี่ยวข้องอยู่กับโลก ยังติดอยู่ในโลกยังสาธารณะอยู่กับโลกการบูชาพระพุทธเจ้าก็ไม่เป็นหมันยังมีผลอยู่นะเพราะพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วไม่เกี่ยวข้องกับโลกแล้วหลุดพ้นไปจากภพภูมิทั้งปวงแล้ว การบูชาองค์พระพุทธเจ้าก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะผู้ปรินิพพานไปแล้วย่อมไม่รู้สึกยินดี ยินร้ายต่อสิ่งใด การบูชาพระพุทธเจ้าผู้ไม่รู้จักยินดี ก็เป็นหมันที่ไม่มีผลอะไรแล้วล่ะสิ ข้าแด่พระผู้เป็นเจ้าปัญหานี้เป็นอุภโตโคติคือว่ามันเป็นสองแง่สองมุมนะ ไม่ใช่วิสัยของผู้ มีความคิดสติปัญญาน้อยเลยเป็นวิสัยของผู้มีความคิดสติปัญญามาก ขอพระผู้เป็นเจ้าจงทำลาย ทำคม เครือข่ายมิจฉาทิฏฐินี้ ด้วยเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าสามารถทำลายข่ายคือทิฏฐินี้ได้โดยแท้ปัญหานี้ได้มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้ดวงตาคือแสงสว่าง ปัญญาความรอบรู้แก่พระชินบุตรทั้งหลายในอนาคต เพื่อจะได้ข่มเสียซึ่งถ้อยคำอันเป็นหลักต่อของพระพุทธศาสนานั้นโดยเถิดพระคุณเจ้าข้า พระนาคเสน จึงตอบว่ามหาราชะขอถวายพระพร มหาบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระพิชิตมารปรินิพพานแล้วก็จริงพระองค์เมื่อยังไม่ปรินิพพานก็ไม่ทรงยินดีต่อการบูชาอยู่แล้ว เพราะว่าได้ทรงสละความยินดี เสียแล้วที่ภายใต้ต้นไม้ สลีมหาโพธิ์นั่นแล้วไม่ต้องกล่าวถึงพระพุทธเจ้าผู้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วดอก ข้อนี้สมกับที่พระสารีบุตรผู้เป็นพระธรรมเสนาบดีได้กล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้เสมอกับพระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีผู้เสมอเหมือนผู้อันเทพเทวดามนุษย์ทั้งหลายสักการะบูชาแล้วนั้น ย่อม ไม่ทรงยินดีต่อเครื่องสักการะบูชาเลยอันนี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินท์ตรัสว่า ข้าแด่พระนาคเสน ธรรมดาบุตรก็ย่อมสรรเสริญบิดา บิดาก็ย่อมสรรเสริญบุตร ข้อนี้ไม่เป็นเหตุให้ข่มขีถ้อยคำของผู้อื่นได้ ข้อนี้ยังเชื่อฟังไม่ได้ก่อนนะ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงกล่าวถึงเหตุการณ์ทั้งปวงเพื่อให้ถ้อยคำของพระผู้เป็นเจ้ามั่นคง ทำลายเสียซึ่งข่ายคือทิฏฐิอันนี้ด้วยเถิด <coughs> ขอถวายพระพร พระตถาคตเจ้าได้ดับขันธ์ปรินิพพานแล้วจริง พระองค์นั้นย่อมไม่ทรงยินดีต่อการบูชา แต่เทวดามนุษย์ทั้งหลาย กระทำซึ่งพระอธิธาตุขององค์พระพุทธเจ้า ผู้ไม่รู้จักทรงยินดี ผู้ปรินิพพานแล้วนั้นให้เป็นอารมณ์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ย่อมได้สมบัติสามประการ คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติ <coughs> อันนี้ขออธิบายเสร็จหน่อยเนาะ <coughs> การบูชาองค์พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าเนี่ยนะ เป็นของดียิ่งเนาะ เพราะว่าเมื่อบูชาแล้ว ย่อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ พระนิพพานสมบัติ <coughs> มีแต่ประโยชน์สุขนะ จะพูดยาวก็เวลาเหลือน้อยแล้วเนาะ ไม่พอแล้วนี้ จะอธิบายต่อไม่ได้แล้วนะ เวลาหมดแล้วนะ ขอลาท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายไปก่อนนะ ขออาราธนาคุณพระ คุณเทพ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้งจักรวาลจงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆ ท่าน เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุทุกๆ ท่าน และผู้เอื้ออารีให้เสียงธรรมสำเร็จลุล่วงมาถึงหูท่านทั้งหลายนี้ มีท่านศรีนวลแห่งวัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่เป็นต้น จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลไปตลอด ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ทุกถ้วนหน้าเทอญ ขอเจริญพร